สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2566 ครับ มื้อนี้ครับผม เลขแม่ชุมแพส่งมาให้แล้วครับผม ขอแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผม ตอนนี้ครับ ผมเปิดเพจใหม่แล้วครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ทางเพจ Facebook ครับ พหัส channel ของแท้ครับผม นี่ครับ คนติดตาม 1,000 คนครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้ของแท้นะครับ รูปโปรไฟล์นี้ของแท้ครับผม ทาง Facebook ครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้ครับ เพราะว่าผมจะลงทุกอย่างนะครับผม ทางเพจครับผม เจ้าไหนมาก่อนจะลงให้ทางเพจก่อนครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม นี่ครับ มีรูปผม รูปแม่น้องคำแพง รูปน้องคำแพงครับผม หน้าเพจครับ นี่ครับ เปิดเพจครั้งแรกครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ นี่ครับ ลงคลิปไปครับผม ลงคลิปไปครับ นี่ครับ เพจนี้ของแท้ครับ นอกนั้นของปลอมนะครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้ครับ มื้อนี้ครับผม มีแนวทางมาฝากตอน FC ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ครับ เป็นของแม่ชุมแพครับผม แม่ชุมแพครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม นี่ครับ ของแม่ชุมแพครับ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว นี่ครับผม ให้มาครับผมเนาะ หลักหน่วยล่างบ่เข้าครับผม วิ่งบน 7 กับ 1 ครับ เข้าที่ 1 ครับ แม่ว่างวดนี้ครับผม ลองท้าพิสูจน์กับ FC ทางช่องอีกงวดหนึ่งครับผม นี่ครับ หลักหน่วยล่างครับ ก็ถือว่าหลักหน่วยล่างครับผม แม่เดินดีมาตลอดครับผม แต่ว่างวดที่แล้วครับ ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ นี่ครับ ผมซ่อมเบิงเลขแม่ครับผมเนาะ ตั้งแต่ครับผม ตั้งแต่ครับ มิถุนาครับผม นี่ครับ มิถุนามาครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเลขแม่เข้าบ่อยมาก ก็เลยมานำเสนอให้ FC ทางช่อง งวดที่แล้วงวดแรกครับ ไม่เข้า แต่ว่าก่อนหน้านั้นเข้าดีมากครับผม ของแม่ชุมแพครับ นี่ครับ แม่ชุมแพครับผม นี่ครับผม ของแม่ชุมแพครับ 1 กันยา 125 เข้าที่ 91 ครับ แต่ว่า 16 กันยาครับผม บ่เข้าครับ งวดนี้แม่ว่าอยากให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เบิ่งคลิปแม่ให้จบ แล้วก็วิเคราะห์ช่วยกันครับ นี่ครับ แม่ได้ 91 ครับงวดก่อนนะ500 บาทครับ งวดที่แล้วครับนี่ครับผม แม่ชุมแพครับ งวดนี้ครับงวดนี้งวดนี้ งวดนี้มันแล้วครับผม งวดนี้มาแล้วครับ นี่ครับ หน่วยล่าง 27810ครับ27801ครับ ตัดดับเหลือแค่2ตัวครับ7กับ0ครับหลักหน่วยครับจับคู่ให้แค่2คู่ครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้ให้แค่2คู่ครับ นี่ครับ คุณพหัสแม่ส่งแนวทางมาให้อีกจ้า งวดที่แล้วหลุด งวดนี้แม่ไม่จับคู่ให้นะ สูตรล่าง สูตรหน่วยล่างหลุด ถ้าหลุดอีกก็จะไม่วางแล้วจ้านี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้เลยครับ ล่างอย่างเดียวครับของแม่ชุมแพครับ เพราะว่าครับผมเนาะ ก่อนผมจะนำมาลงช่องนะผมต้องคัดกรองก่อนครับ คัดก่อนอย่างต่ำนะครับผมดูครับ 2-3 งวดขึ้นไปผมไม่ใช่ว่าจะมา ให้เราแล้วจะลงให้เลยครับไม่ลงครับผม ตามนี้ครับเอาแม่ว่า งวดนี้ถ้าไม่เข้าครับ จะหยุดก่อนนะครับผมงวดนี้ถ้าไม่เข้าจะหยุดก่อนครับ บ่เป็นอย่างครับผมเนาะเป็นแค่แนวทางครับผมเป็นแค่แนวทางให้ FC ทางช่องครับ แม่ชุมแพครับ แม่จากชุมแพครับผมจังหวัดขอนแก่นครับ <coughs> จับคู่ให้แค่2คู่ครับผมเนาะ จับคู่ให้แค่2คู่ครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ ล่างอย่างเดียว วิ่ง9ครับ วิ่ง9ครับจับคู่ครับ จับคู่90ครับ97ครับ มีแค่2คู่ครับผมเนาะ มีแค่2คู่ครับ วิ่ง9ล่างครับ หลักหน่วยครับผมเนาะหลักหน่วยเต็มสูตรครับ หลักหน่วยล่างครับผม ปี66ครับผิดแค่งวดเดียวครับนี่ครับ ปี66ครับผิดแค่งวดเดียวครับหลักหน่วยล่างครับผมเดินดีมากครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับผม หลักหน่วยล่างปี66ผิดแค่งวดเดียวครับผมอีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะผมกับแนมแม่มาประมาณโอ้ตั้งแต่เดือนนะครับเดือน นี่ครับตั้งแต่นี่ครับ มิถุนาครับผมเนาะแม่ส่งมาให้ครับ มิถุนาครับผม มิถุนาใช่ไหมกรกฎา สิงหากันยาครับผมตุลาเดือนนี้ตุลาครับผมเนาะเลขออก1ตุลาครับประมาณ3เดือนครับผมเนาะ นี่ครับ ประมาณ3เดือนแล้วครับผมผมแนมเลขผมแนมเบิ่งเลขแม่ครับผมเนาะ โวผิดโวถูกครับผม หลักหน่วยเต็มสูตรของแม่ครับ หน่วยล่างครับ หน่วยล่างครับ หน่วยล่าง หน่วยล่างมี5ตัวครับมี2มี7ครับ มี8ครับ มี0ครับ มี1ครับ มี5ตัวครับแต่ว่า แม่ตัดทิ้งครับผมเนาะ ตัด2ออกครับ ตัด8ออกครับ ตัด1ออกครับผมเนาะเหลือแค่2ตัวครับ7กับ0ครับนี่ครับหลักหน่วยล่างมี2 2 7 8 0 1ครับของแม่ชุมแพครับผม นี่ครับ ตัด2ออกตัด8ออกตัด1ออกครับเหลือแค่7กับ0ครับเป็นที่9097ครับ นี่ครับ แม่ว่าครับผมเนาะตรงตรงครับผมตรงตรงไม่ต้องกลับนะครับตรงตรงครับ ล่างอย่างเดียวครับ1/10ครับ ทับ66ครับ นี่ครับผมเนาะ แม่จากชุมแพครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเลขแม่ แม่นอยู่ครับผม หลักหน่วยล่างครับปี66พลาดครั้งเดียวครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ฝากกับ FC ทางช่องด้วยครับ นี่ครับผมเปิดเพจใหม่ครับ ผมเปิดได้ประมาณ1อาทิตย์เองครับผมเนาะผมเปิดเพจใหม่ได้ประมาณ1อาทิตย์ครับนี่ครับคนติดตามพันกว่าคนแล้วครับ นี่ครับผมพหัส channel ของแท้ครับทางเพจ Facebook ครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผม ถ้าชอบก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ แม่ชุมแพงวดนี้ล่างอย่างเดียวครับ วิ่ง 9 ล่างครับ จับคู่ครับ 90 97 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 2 7 8 0 1 ครับ ตัด 2 ทิ้ง ตัด 8 ทิ้ง ตัด 1 ทิ้งครับ เหลือแค่ 7 กับ 0 ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม